ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
อัดเลยเหรอ อัดง่างอ่ะ เฮ้ย คนมาถึงแล้ว ลองเลือกอะไรเนี่ย คุณต้องชอบ แล้วกูอยู่ไหนก่อน อ่ะ มีโรงจำนำนี่คือเราจะลดระยะออกไป เดี๋ยว
ผู้มาแม่
อ้าวฟังละ พูดมา ไม่อยากขี้เกียจ ลูไมบีบีเหรอ
เหมือนกัน
ธรรมดาสภาพแย่ โอ้โห
ขึ้นไปสิ
นี่จะแก้มาขายอีกเหรอ ไม่เอาเว้ย ฉันพร้อมจ่ายเงินสด โอ้ สภาพดีด้วย ตกลงสิคะ รอไว 2,500 โอเค เดี๋ยว ต่อได้ไหม สัก 2,800 อ่ะ อันนี้มันเป็นเกมต่อราคานะคะทุกคน อ้าว ลดหน่อยแค่50 บาทเองไม่เลยหรอก <laughs> ไหน โอ้โห เดี๋ยว ไม่ ไปหน้านู่น ฉันต้องการอะไรเนี่ย ชิ้นที่อยู่ตรงนั้น ตรงนั้นตรงไหนก่อน ตำนานหายาก โอ้ย ตำนานเลยนะ สภาพดีมาก ให้กู 2,050 บาท ทุเรศ เอา 2,500 ได้ปะ โอเค 2,300 <laughs> ข่าวประจำวัน นะแบบทุยจ้างนักล่าขุมทรัพย์ประมูลไอเทมจ้างเด็กเฝ้าประตู เอาอะไรดี ไว้ก่อนแล้วกันนะ แถวนี้เรียกฉันว่า อ่านไม่ออกอะ ฉันหามันมานานแล้ว คืออะไรวะ สภาพ 87 บาท กูให้50 บาทมึงจะเอาไหม ซื้อชิ้น เสียใจ ซื้ออะไรวะ สภาพแย่ของแปลกด้วยแต่สภาพแย่อ่ะ อุ๊ย เอามาก็ได้เอามาก็ได้ เดี๋ยว เมื่อกี้มึงไม่ได้บอกว่า 2,400 มึงบอก 2,900 ไม่ใช่เหรอ อ่ะ ไอ้ โกงกูนี่หว่า ไป ถ้ามัน 2,500 สิกูต้องเพิ่มกูทำไมกูงงกับตัวเอง ก็ตายเถอะ กูก็ว่ามันจะถามทำไมวะ <laughs> อันนี้มันจะให้เราจ้าง วอดแม่เจ้า พอไปหน้าเลยไม่เอา ฉันอยากให้บางอย่างแก่คุณ ฉันจะต้องพูดอะไรดี อะไรอีก อ่านผิด อุ้ยสภาพดี ประมูลราคาไม่ได้ด้วยประเด็น 1,600 ฉันต้องบอกว่า แน่ใจ 1,600 กับ 1,800 ได้ไหม ไม่ แต่มันสภาพดีนะ โอ้สภาพแย่ ไม่ ขายไปขายมากูจะขาดทุนไหมนี่ สัตว์เลี้ยง แมวเป็นสุนัขตัวใหม่ ว้าย หมดหมู่บ้าน ไม่ <coughs> อะไรเนี่ย ฉันต้องการไอเทมชิ้นงานที่อยู่ตรงนั้น ฉันมีเงินก้อนโตพร้อมจ่ายเสมอ จ้ะ ฉันมาที่พร้อมกับชิ้นส่วน โอ้ย ราคาแต่ละอย่างพวกมึงให้กูมาขายนี่ ไม่ ให้ตายเถอะ ทำไมมีแต่หลักร้อยวะ ไปขุดถังขยะมาหรือไงวะเนี่ย โอ้ย สภาพก็แย่พอแล้วกด อุ๊ย อะไรเนี่ย เจ๋งตรงไหนก่อน อันนี้เราน่าจะทำการซื้อต่อนะ ไม่น่าจะขาย มันมาเสนอราคาไงว่า 440 สภาพแย่ 440 คำถามคุณเล่นได้ไหมก่อน ไอ้แว่นตอนแรกๆมาดีๆก็แพงหลังๆมันลดลงลดลงว่ะ อยากรู้เล่นๆไปมันจะล้มละลายไหมเกมนี้ ความหายากธรรมดาสภาพแย่มากมวลมูลได้หมดแล้วนะครับ มูลค่าประมาณ 235 บาท นี่คืออะไร เดี๋ยวนะ ถ้ากูจะซื้อเพื่อมาแคตตาล็อกตัวเองกูก็ไม่เอานะสภาพเนี้ย จริงๆ ขาดทุนย่อยยับ โอ้ย 36.7 ล้านดอลลาร์ พันมันเย่นะพันเท่าไหร่ดีวะ <laughs> 1,400 อ่ะ ขายตามราคาเว้ย ผมจะซื้อหมดทุกอย่างก็ใช่เรื่อง อันนี้มันมาขายของเราแล้วเราก็ต้องขายต่ออย่างเงี้ยหรอ สร้อยข้อมือ เอามาก็ได้ ตอนนี้ 2,500 ไปเลย เดี๋ยวนะสภาพแย่เหรอ 1,500 พอ ไม่ เอา 1,200 พอ อันนั้น 1,100 <laughs> อ่ะ อันนั้นก็ไปป้ายหน้าเลย เรื่องมากห่วย แม่ง อุ้ยนี่ เอ้ย สวย สภาพดีด้วย ของแปลก ไหนดูสิประวัติ มันก็แอนตะกี้ไม่ใช่เหรอวะ <coughs> 3 35 เย่อะอ้าว ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย นี่คืออะไรก่อน มันมีหุ้นด้วย
นมใคร เอาไปทิ้งด้วยแม่
ค่ะ อ๋อเนี่ยมันเพิ่มแคตตาล็อกตรงนี้
ไม่เห็นเอาไปทิ้งสักที
อัปเกรดร้านได้ด้วยเหรอ พื้นใหม่เย็ดอาร์ต ไม่ นี่คือ กิจกรรมที่กำลังเกิดตัวละครพิเศษ โอ้ยมีเงินกู้ด้วย 5,000 ทำไมมันกู้ถั่วเรื่องจริงวะ
เจ๊ไม่ยอมฟังหนูเจ๊ใช่ไหม
ป่ะ อีกสักตาหนึ่งแล้วจะปิดคลิปแหละเกมนี้ ฉันอยากหาเงินสักหน่อย โอ้188 บาทสภาพ <coughs> ซื้อก็แดะ สงสารนะลุงเนี่ย 200 พอไหมลุง โอเค สำหรับเกมนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย